สวัสดีค่ะ Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ กลับมาทักทายกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็นานมากไม่ได้มาทักทายทุกคนเนาะ ก็ตั้งแต่รอนไปอเมริกาเนาะเราก็เหมือนแบบ ไม่ได้กลับมาทักทายเลยเพราะว่ามัน ยุ่งอยู่กับ การทำความสะอาดแล้วก็เราอยู่บ้านคนเดียวเนาะ ก็นี่ค่ะ รอนก็กลับมาแล้วนะคะ ก็มาดูค่ะ เราเตรียมพื้นที่สำหรับทำ สวนหน้าบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จ้างคนมาเอาดินออกเพราะตรงนี้นะคะ ที่เป็นเนี่ยค่ะ เราก็จะเทปูนเนาะ ก็จะเริ่มทำ ประตูหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็ออเดอร์ ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ก็จะทำตรงนี้ก็จะปลูกต้นไม้ปลูกหญ้านะคะ ก็เทหินเข้าไปแล้วนิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนแรกออกมาทำงานก็ ไม่ร้อนนะคะ พอเราออกมาทำได้สักพักเท่านั้นแหละ โอ้โห แดดออกเลยค่ะ ก็มาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเมื่อวานก็ตัดหญ้า ที่สวนของพี่ชายค่ะ ตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะ ตัดหญ้าไปแล้ว ก็เมื่อวานก็ตอนแรกอ่ะนี้ เราก็ขนดินออกนะคะ กับรอนตรงหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ ทำงานกันหนักเลยค่ะ ขนดินออกแล้วว่าจะเทปูน แล้วทีนี้เพื่อนนะคะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ เขาก็โทรมาบอกว่า เฮ้ยอย่าเทปูนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างถนนอยู่ ก็ให้เราแบบว่าอย่าเทปูนตรง ถนนหน้าบ้าน เพราะก่อนหน้านี้เราเคยถามเพื่อนนั่นแหละว่าเทออกไปสักหน่อยนึงได้ไหม เพื่อนเขาก็เหมือนไปติดตามให้นะคะ เขาก็บอกว่าอย่าไปเท เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ทางอบต.เนาะเขาก็จะ เทถนนเข้ามา2 เมตร ก็เลยโอเคก็ไม่เทไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพื่อนก็ ดีมากจัดการทุกอย่างให้นะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยว ข้าวแล้วนะคะทุกคน วิไลวันร้อนไปเอาหมวกมา หมวกก็เล็กเกิน เล็กกว่าหัวอีก <laughs> ไม่ปกปิดหน้าเลย ก็นั่นล่ะค่ะ มาทักทายกันทุกคน โอ้ย แต่ต้นบักม่วง เย็นสบายมาก เขาก็จะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะให้ดูว่าเขาทำนะคะ นี่ชาวบ้านเขาก็จะเอาข้าวที่เก็บเกี่ยว ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวดอนะคะ เขาก็เอามาตากตรงนี้ เราก็ถามแม่ว่าข้าวดอมันได้ราคาดีไหมแม่บอกว่าข้าวดอมันก็จะได้ราคาดีกว่าข้าวปกตินะคะ แต่แล้วเราก็ถามแม่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมแม่ไม่ทำข้าวดอจะได้เหมือนขายได้ เก็บเกี่ยวก่อนคนอื่นแล้วก็ไปขายแล้วก็จะแบบว่ามีเงิน แล้วก็ขายได้ราคาแพงกว่าที่สูงกว่า แม่เขาก็บอกว่ามันดูแลยากนะคะ มันเพลี้ยมันหนอนมันอะไรพวกเนี้ย มันต้องดูแลแล้วก็แม่ดูแลไม่ไหว เขาก็บอกอย่างนี้นะ ก็นั่นแหละค่ะ เขาแก่แล้วเนาะ ก็ต่อไปก็คงเป็นเรากับรอนนั่นแหละที่ต้องทำนานะคะ โอ้ยเป็นคนทำนาโดยตรงนะคะ ทุกคนรถสามล้อก็ยังขายอยู่นะคะ มาซื้อให้หน่อยจะได้มีประตูนะคะ จะได้มีประตูหน้าบ้านนี่ ไม่มีประตูหน้าบ้าน ดูตรงนี้ สวยมาก ให้เขาแบบว่าจ้างญาติๆนั่นแหละค่ะ มาเอาดินออกนะคะ เพราะว่าดินมันสูงเกินค่ะ ก็รอนก็มาแล้วค่ะ ก็คิดว่าต้องมีงานอะไรอีกแน่เลย เพราะว่าทางอบต.เขาเหมือนให้คนมาเหมือนแบบว่าทำความสะอาดนะคะ ตัดหญ้าทิ้งหมดเลย ก็สะอาดมาก ก่อนหน้านี้ก็สะอาดเพราะว่าเขามีงานกฐินเนาะ ทอดกฐินนะคะ เราก็ไปทำโรงทาน โอ้โห รอนก็บอกว่าโรงทานนี่มันแบบว่า <laughs> เขาแย่งกันเหมือนแบบว่า บางทีก็เราก็ทำโรงทานเรารู้ว่าเราให้ทานเราก็ไม่ต้องไปห่วงเนาะแต่บางทีคนที่เขามาเอาอ่ะเขาก็เหมือนแบบ มาเอาจนหมดนะคะ เอากระเป๋ามา 3-4 กระเป๋าแล้วก็โอ้โห แล้วก็อีกบ้านข้างๆบ้านข้างๆน่ะจะเป็นทั้งหมู่บ้านเลยนะคะเพราะเราดูหน้าเขาเราก็จะรู้ว่าบ้านนี้ เป็นทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยก็คือเราก็เมาเขาไม่ได้เนาะเราทำโรงทานเนาะเราก็ให้ ก็เอายัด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 ใส่กระเป๋าแล้วก็ เอาไปเก็บแล้วก็กลับมาอีกนะคะ จนกระเป๋าเต็มเต็มเต็มไม่ใช่เต็มแค่กระเป๋าเดียวนะคะเขาพกมาเป็นสามกระเป๋า3-4กระเป๋าแล้วก็ ตอนพอหมดเนาะ สักประมาณ9 โมง 10 โมงนี่ของก็หมดแล้วนะคะเพราะเราทำเอาเป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้มแบบ เกล็ดหิมะ ก็ไปเอากับ ให้ไปเอากับเพื่อนเนาะ ก็นั่นแหละตอนเช้าก็ไปสั่งแล้วก็ไปเอาแล้วก็เอามาตั้งโรงทาน แต่เสียดายที่เราเปิดให้ทานเร็วไปเพราะว่าเรารอ เรา กว่าขบวนแห่กฐินจะไปถึงอ่ะมันก็เหลือแค่ ถังใหญ่ถังเดียวแล้วเราเปิดให้เร็วเกินเพราะมันก็เลยเหมือนมีแต่คนกลุ่มเดียวๆนะคะมาเอาแต่ว่าคนที่เขาแห่กฐินไปเขาก็ โชคดีที่ยังมีเหลือให้เขานะคะทุกคน ก็นี่แหละ <laughs> เป็นครั้งแรกของเราแล้วก็รอนนะคะที่ได้ทำโรงทานนะคะก็เป็นบุญกุศลเนาะ เขาบอกว่าพี่เพนแหละเขาบอกว่าการที่ทำบุญโรงทานงานกฐินอ่ะมันจะได้บุญเยอะมากนะคะ เราก็สาธุ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ก็สาธุไปค่ะ ก็เดี๋ยวรอนทำตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาดินเข้านะคะ ก็วันนี้ก็ มาช่วยรอนทำ สวนกันค่ะสวนหน้าบ้านของเราเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะไปกับสาวน้อยหมวกแดงค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
เบ๊บบ๊ายบายหน่อย
Bye bye, Noi.
บ๊ายบาย
Bye bye. Adios, amigos.